มื้อนี้ก็บ่าวตี๋ก็แวะมาเห็นนั่นบักมี่หยังวะพี่น้อง มี่แตก เห็นบ่นี่พี่น้อง มันสิได้กินก็แตกเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ อยู่เทิงพุ้นมีอีกสองสามลูกพี่น้อง อยู่เทิงต้น แตกเบิด เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาลงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวตี๋สิตัด สิเอาลง บ่าวตี๋สิตัดลงละมื้อนี้ ลูกหนึ่ง แตก จักสิกินได้บ่ได้ล่ะพี่น้อง มันจะแตกอีกหมากหนึ่งล่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ แตกทุกลูกพี่น้อง จักเป็นอิหยัง ผู้ใดมีความรู้ก็บอกเลย <laughs> เอามาปลูกไว้แล้วมันแตกพี่น้อง แตกทุกลูกเลยเดี๋ยวนี้ จักเป็นอิหยัง ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แตก ก็พุ้นละอีกหมากหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตี๋ก็สิได้เอาลงคือเก่านั่นละ เดี๋ยวสิได้เอาอยู่เทิงพุ้นละพี่น้อง หมาก ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวบ่าวตี๋สิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันนั่นแตกทั้งสามลูกละ โอ้ มีแต่ลูกงามๆเด้อพี่น้อง เบิ่งละ โอ้ เป็นตา แต่ว่าก็กินได้อยู่ดอกพี่น้อง เอาไปบ่ม ตอนนี้ยังบ่ได้สุกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ บ่แตกเบิดทุกลูกนี่ หนึ่ง สอง สาม บ่แตกทั้งสามลูกเลยพี่น้อง ใหญ่มาแก่มาสิสุกแล้วเป็นหยังคือแตกพี่น้องเบิ่งดู นี่บ่าวตี๋ก็บ่รู้เด้อ เอามาให้เบิ่งพี่น้อง ของพี่น้องเป็นคือของบ่าวตี๋บ่ จั่งใดกะว่ามันเป็นหยังคือแตก บ่าวตี๋ก็ยังบ่รู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถูกใจก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ให้บ่าวตี๋ได้เด้อ สวัสดีครับ